อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่สิบเก้านะครับ วันพุธที่สิบเก้า เอ่อมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ หรือหนึ่งทุ่มพอดิบพอดีนะครับ ก็วันนี้นี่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 เฟื่องฟ้าสีม่วง สวยมากนะครับนี่สวยมากนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ ก็มีใบด่างนะครับใบด่างไซส์กระถางหกนิ้วก็สี่ต้นห้าร้อยนะครับเหลือแค่นี้แล้วหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีไม้แตกปะการังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงขายนี่ไม้แตกปะการังสวยๆเลยอันนี้ต้นเล็กต้นเล็กไซส์กระถางหกนิ้วเดี๋ยวก็จะขายราคาย่อมเยาลงมาอีกนะครับใครเอาไปทำต่อได้เลยนี่แตกเป็นร้อยกิ่งอย่างนี้นี่ดู ดูชัดๆดูดูชัดๆเลยครับต้องไม่โฟกัสอีกต่างหาก เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ดูชัดๆเลยครับนี่แตกแบบนี้นะแตกแบบนี้นะ นี่ดูเลยดูเลยนะครับนี่ใครชอบสนใจทักทายมานะครับสวยๆเลยสวยๆเลยแล้วก็มีตอลีลานะครับตอลีลาไซส์กระถางตรงนี้ก็สามต้นห้าร้อยนี่ ใครจะเอาสามต้นนี้ก็ห้าร้อยนะครับขอค่าส่งหกสิบ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนี่ใครจะเอาสามต้นนี้ก็ขอห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบมาใครจะเอาทั้งสองชุดนี่เอาไปเลยนะก็ขอพันหนึ่งส่งฟรีนี่จัดจัดจัดกันไปเลยนี่เห็นเห็นนี่ นี่ตอลีลาสวยๆใหญ่ๆนี่ต้นละพันมาต้นละพันค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับอันนู้นก็ต้นละแปดร้อยค่าส่งแปดสิบมานะครับนี่ นี่โป้ยเซียนนะครับสามอ่าต้นละสี่ร้อยสามต้นพันนี่สามต้นอย่างนี้เลยขอพันเดียวนะครับขอค่าส่งร้อยเดียวไปทั้งกระถางนะส่งทั้งกระถางให้ด้วยนะครับนี่อันนี้อีกนะครับนี่มานี่สามต้นนี้ขอพันเดียวขอค่าส่งร้อยเดียวไปทั้งกระถางเลยนะครับอ่าอันนี้อีกสามต้นนี้นะครับนี่ใครชอบแคปหน้าจอมาเลยขอพันเดียวขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับเป็นไม้ เพิ่งเอาออกมาลุยแดดเนาะแล้วก็นี่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับไซส์กระถางหกนิ้วนะเจ็ดต้นห้าร้อยนะครับ ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกใครต้องการสั่งมาได้เลยครับตรงนี้นะครับที่สั่งมาเลยนะครับนี่ นะครับสั่งมาเลยเดี๋ยวจัดให้สวยๆเลยครับค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปนะครับเจ็ดต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับ ถ้าใครต้องการแบบยังไม่ติดดอกหรือดอกอุ้มๆเนี่ยก็จะไปเป็นแปดต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับหรือสิบแปดต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับอ่าใครสนใจทักทายมาอ่ะโป้ยเซียนนี่ กระถางละร้อยนะครับขอค่าส่งก็กระถางละห้าสิบส่งทั้งกระถางนะ ห้าต้นห้าร้อยนะครับห้าต้นห้าร้อยนะครับรวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ให้เรียบร้อยเลยนะครับส่งถึงบ้านเลยเอโดย อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับชมพูก็มี นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับหรือใครที่จะรับไปขายต้องการสั่งชุดใหญ่หน่อยเยอะหน่อยนะครับยี่สิบต้นขอพันหกนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ด้วยไม้คะสีคะลายคะแบบคะดอกไปนะครับ มันมีทุกสีแหละนี่แต่ชมขาวตอนนี้ขาวหมดแล้วนะครับเหลืองชมพูพอมีนะครับอ่าแดงแดงนี่แดงนี่หลายขนาดเลยแดงโอ้โหแต่แดงนี่ ผมพูดจริงๆนะโป้ยเซียนมันต้องแดงอ่ะสีอื่นมามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะแดงแดงแดงเข้มแดงอ่อนแดงอมเขียวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย สวยมากสวยมากนะครับใครต้องการ โป้ยเซียนสวยๆไซส์กระถางแปดนิ้วนี่กิ่งก้านทรงใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ ต้นละร้อยเองครับต้นละร้อยขอค่าส่งก็กระถางละห้าสิบห้าต้นห้าร้อยนะครับ รวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีนะครับหรือยี่สิบต้นพันหก รวมค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ให้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มาที่ร้านนี่ก็คือซื้อห้าต้นแถมหนึ่งต้นเลยนะครับหนึ่งครับต้นใหญ่ๆก็มีนะครับอ่ะไปดูข้างในมั่งวันนี้ถอนอ่าวันนี้ วันที่สิบเก้านะครับไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับที่ลงช่วง ช่วงบ่ายเนาะ ที่ลงช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนั่นแหละนะครับ ก็ยังมีต้นที่สองต้นที่สามต้นที่ห้าต้นที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ ต้นที่สิบ สิบสี่สิบห้านะครับ มีสองสามห้าเจ็ดสิบสิบสี่สิบห้ากี่ต้นเนี่ยสองสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะมีเจ็ดต้นนี้ยังอยู่นะครับใครรับเจ็ดต้นนี้ นะครับใครรับเจ็ดต้นนี้ขอ สองพัน นะครับขอ สองพัน บาทขอ สองพัน ขอ สองพัน บาทเท่านั้นขอค่าส่งก็ เท่าไหร่ขอค่าส่งสองร้อยนะครับขอค่าส่งสองร้อยนี่ใครรับทั้งสองชุดนี้นะเนี่ย สอง สาม ห้า เจ็ด สิบ สิบสี่ สิบห้าเนี่ย เนี่ยใครรับทั้งสองต้นไอ้ใครรับใครรับทั้ง เท่าไหร่เจ็ดต้นใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นขอ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับขอค่าส่งก็ ขอค่าส่งอ่ะขอค่าส่งมาร้อยเดียวก็พอมาอยากขายขอค่าส่งมาร้อยเดียวติดไปนวมหน่อยนะครับ บิ๊กบิ๊ก อ๋อ แล้วก็ไม้ปะการังนะครับไม้กิ่งปะการังนะครับเนี่ย ไม้ปะการังก็เดี๋ยวพาไปดู นะครับก็ยังมีต้นที่ห้าที่หกยังอยู่นะครับต้นที่ห้าที่หก สิบสองสิบสามนะครับ เอ่อสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับห้าหกสิบสองสิบสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับก็ยังอยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักทายมาเลยนะใครสนใจ ก็เท่าไหร่ ห้าต้นส่งฟรีใช่ไหมห้าต้นส่งฟรีอ่ะในนี้มันมีกี่ต้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดหรือเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าเหลืออีกแปดต้นนะครับ เหลืออีกแปดต้นนะครับนี่ใครรับทั้งแปดต้นนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่ใช่ไหมสามแปดยี่สิบสี่นี่ นะครับใครรับทั้งแปดต้นเนี่ย สามแปดยี่สิบสี่ใช่ไหมอืม ใครรับทั้งแปดต้นนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะใครรับทั้งแปดต้นนี้เอ่อผม ขอสองพันขอสองพันพอนะครับขอสองพันขอค่าส่งก็ เอาติดไปนวมให้ผมสักร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยมีแปดต้นนะเป็นกิ่งปะการังอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ต้นที่อะไรต้นที่สิบสองนะต้นที่สิบสองก็จะเป็นทรงธรรมดาแต่ต้นดำๆนะครับต้นดำๆหน่อยตรงนั้นก็แตกปะการังหมดเลยนะครับแปดต้นนี้นะครับเนี่ยกิ่งก้านนี่มองไม่เห็นโคนเลยเนี่ย นะครับใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆเลยใครรับแปดต้นนี้ก็ขอสองพันนะครับขอค่าส่งก็ ให้ผมร้อยหนึ่งนะขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่ง นะครับได้ไหม อ่า ใครใครรับทั้งแปดต้นนี้ก็ขอสองพันแล้วกันนะครับขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็ไอ้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ใครรับทั้งเจ็ดต้นนี้ก็ขอ เท่าไหร่สองพันนะขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับง่ายๆง่ายๆนะครับอ่ะมามา ปึ๊บ อ่ะ ไอ้กระดาษอ๋อนี่ อ่ามามาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมีของใครบ้างนะครับนี่ดูมีของใครบ้างอ่ะมา อ่ะของคุณรัตนาของคุณรัตนานะครับไซส์กระถางสองปี๊บอยู่ไหนเอ่ยนี่พรสเมรีนะครับเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับของคุณรัตนานะครับใหญ่ๆเลย นะครับของคุณแมวของคุณแมวนะครับไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วชุดที่ห้ากับหก นี่เฮ้ยไม่ใช่ ไหนวะอ่านี่นี่นี่ครับของคุณแมวนะครับนี่ใครต้องการไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับที่จะเอาไปขายจะเอาไปทำต่อจะเอาไปอะไรนี่โขดก็ใช้ได้นะครับกิ่งก้านก็ใช้ได้ทั่วทรงองค์เอวก็ใช้ได้แต่ไม่ติดดอกนะครับไปเขียวๆอย่างนี้นะครับ ใครจะเอาไปทำต่อทักมาเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมจัดให้เลยผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ลงขายนะครับเนี่ย นะครับผมจัดให้เลยนี่ใครจะเอาก่อนทักมาเลยนี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับนี่ประมาณอย่างนี้เลยก็เหมือนไซส์สิบเอ็ดนิ้วที่ผมขายต้นละสี่ร้อยละครับแต่ว่ามันจะย่อมกว่าสักนิดนึงแล้วก็ยังไม่ติดดอกนะครับ ก็จะขายแค่สี่ สี่ต้นพันเดียวขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับนี่ของคุณแมวเขาก็รับไปนะครับของคุณแมวเขารับไปเลยสองชุดนะครับห้ากับหกเนี่ย ใครจะเอาแบบนี้เอาไม้ไปทำต่อเอาไม้ไปทำขายนะครับอ่าก็เนี่ยบางโตให้ราคาอย่างนี้เลยสำหรับไปทำขายโดยเฉพาะเลยเอาไปเพิ่มเพิ่มเติมเอาเลยนะครับ ก็ขายสี่ต้นอ่าสี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับใครจะรับก็ ทักทายมาเลยมีมีมีเยอะมีเยอะใครจะเอาแบบเนี้ยทักมาเลยนะครับบางโตคัดให้เลยเนี่ยมีเสียบเดียวโขดใหญ่ๆก็มีมีสองเสียบสามเสียบก็มีนะครับเป็นไม้แบบที่ผมลงขายต้นละสี่ร้อยแหละแต่โขดจะย่อมกว่านิดเดียวถอนออกมาเนี่ยเท่ากันแหละนะครับเนี่ย ของคุณ ธานีนะครับธานีแฟนซีห้าต้นดอกแทงตูมนะครับของคุณธานีอยู่ไหนเอ่ย ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม้มันเยอะไม้มันเยอะมันก็ต้องไล่ดูทีละเจ้าของคุณธานีอ่านี่นี่เจอละเจอละนี่ครับของคุณธานีนะครับนี่ก็จะแทงตูมไปอย่างนี้นะครับแทงตูมไปทุกต้นนะครับเนี่ย นะครับแทงตูมไปทุกต้นนะครับแต่บางกิ่งมันก็ยังไม่แทงเนาะนะครับแต่แทงตูมไปทุกต้นแล้วนะครับไม้ไม้ติดติดดอกแล้วพร้อมพร้อมแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ของคุณนายไม้จิ๋ว นี่ของคุณนายไม้จิ๋วนะครับนี่คุณนายไม้จิ๋วนะครับก็ที่สั่งไว้นะครับแปดสิบต้นนะครับมีแค่นี้แหละหมดแล้ว นะครับหมดแล้วนะครับเนี่ย มีอยู่อีกอีกประมาณสิบกว่าต้นก็ต้นเล็กนะ นะครับนี่มีอยู่ประมาณแค่นี้ นี่หมดเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่นี้แล้วครับหมดแล้วนะครับนี่หมดแล้วนะครับเนี่ยก็เป็นไม้จิ๋วอะเสียบแล้วด้วยอะไรด้วยนะครับก็จะเป็นไม้จิ๋วที่แบบ อันนี้คืออะไรวะ นี่รอให้ใครก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวรอก่อนนะครับเนี่ยก็จะเป็นไม้จิ๋วแบบนี้นะครับมีกี่ต้นเนี่ย สามหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอันนี้มียี่สิบกว่าต้นนะครับเนี่ย ใครจะรับก็เนี่ยยี่สิบกว่าต้นนี้ขอ ไม้จิ๋วนะมันเป็นไม้จิ๋วนะ เออเนี่ยนะครับก็มียี่สิบกว่าต้นเนี่ยก็ขอต้นละยี่สิบอ่ะขอต้นละยี่สิบแล้วก็ขอค่าส่งก็ สิบต้นก็เท่าไหร่ขอค่าส่งหกสิบนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มีของ คุณโอนะครับคุณโอมีนิลการต้นหนึ่งอันนี้ตกรอบผมลืม นะครับนี่นะครับคุณโอนะครับนิลการนี่ไซส์กระถางที่เป็นนิ้วต้นสูงๆใหญ่ๆเลยนี่ ตัวทรงวงเอวใหญ่ๆเลยครับนี่ของคุณโอนะครับนี่นิลการต้นหนึ่งแล้วก็ย่าพาตอญี่ปุ่นสองต้นทรงสูงตกรอบครับผมลืมส่งไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับ ก็เลยต้องไปไปใหม่ไปใหม่ ไหนว่าหาไม่เจอ
ระวังน้ำเนี่ยก็ต้องระวังดอก
เดี๋ยวหาของคุณย่าพาก่อนนะครับของคุณย่าพา ไหนว่า
นี่ถอนนอนอยู่นี่ นี่กาแฟเป็นไอ้นี่นะ
เดี๋ยวมันถอนแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวอ๋อเจอแล้วครับตอเจอแล้วครับนี่ของคุณย่าพานะครับนี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงนะครับนี่สองต้นนะครับแล้วก็ไม้ไปชุดที่แล้วไม่ได้แถมไปนี่ครับนี่ก็ติดไม้แถมไปต้นนึงครับไปกับชุดนี้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีของคุณตะวันนะครับตะวันนะครับไซส์สิบเอ็ดนิ้วต้นที่หก กับสิบแปดนะครับของคุณตะวันก็คือไปรอบใหม่นะครับไปรอบใหม่ นะครับ เครื่องปลูกก็เพิ่งส่งไปวันนี้นะของวันนี้ก็ของคุณตะวันก็มีไปชุดหนึ่งนะนี่ ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นที่
ขอบคุณค่าก่อนนะ
เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับมันหลายเจ้ามันเยอะ <laughs> ก็พูดตรงๆนะมันหาไม่เจอ นะครับของคุณตะวันไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับต้นที่หก หกแปดสิบเก้าแม่สามต้นนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่ นี่ครับของคุณตะวันนะครับนี่นะครับนี่ผมอ่านแค่สองต้นก็หาไม่เจอสองต้นนะครับ ของคุณต้อยนะครับ ตอลีลาไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วต้นที่หนึ่งสามเก้าแปดสิบสองสิบสามนะครับนี่นะครับนี่ของคุณต้อยนะครับของคุณต้อยออกเดินทางแล้วนี่เป็นไง จัดจัดหนักหนักอ๋อต้นที่หนึ่งนี่ไม่ใช่ตอลีลานะเป็นลูกไม้ตัวนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ซ้อนสองนะดูถอนออกมาแล้วนี่ลีลารากใต้ดินนี่โอ้โหจัดจัดโหดโหดเอาไปแต่งกันให้มันมือไปเลยนะครับ แล้วก็ของคุณต้อยนี่รับไม้มีตำหนินี่เห็นเปล่าไม้มีตำหนินี่ถ้ามองผ่านๆอย่างนี้ไม่รู้เลยนะคือโขดมันเนี่ยเป็นรอยอย่างนี้มันอยู่ใต้ดินนะครับเนี่ยอยู่ใต้ดินแล้วก็แห้งหายดีแล้วด้วยนี่มันอยู่ในดินเนี่ยไม่มองไม่ไม่เปิดไม่พลิกดูไม่รู้หรอกนะครับนี่ถ้ามองลงไปอย่างนี้นี่ไม่รู้เลย นะครับนี่เนี่ยมันอยู่ด้านใต้นะครับอยู่ด้านใต้อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเป็นรอยหน่อยนึงนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นรอยหน่อยนึงนะครับเนี่ย ก็โขดประมาณนี้แหละนะครับโขดประมาณนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นรอยอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับเนี่ยเนี่ยมันอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็โขดใช้ได้เลยนะครับใหญ่ๆเลยเนี่ยใครจะรับแบบนี้นะครับก็สั่งมาเลยนะครับก็ไม่ได้ลงขายอะไรเป็นกิจจลักษณะหรอกเนี่ยเอาไปทำต่อเอาไปตั้งขายหน้าร้านนะครับเพราะมันอยู่ในดินไม่มันมันมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมันฝังลงไปก็ไม่รู้แล้วนะครับแล้วก็ไม้สวยไม้อ้วนไม้ใหญ่นะครับ เนี่ย ก็มีอยู่ประมาณสิบสิบกว่าต้นมั้งก็ใครจะรับก็ทักทายมาแล้วกันนะครับนี่ขายสามต้นห้าร้อยนะขอค่าส่งก็ชุดละร้อยนะครับขายสามต้นห้าร้อยขอค่าส่งก็ชุดละร้อยนะครับนี่ ของคุณต้อยนะครับรับไปแล้วนะครับ อ่าแล้วของตุ้มทองนะครับของคุณป้าตุ้มทองนะครับสิบเอ็ดนิ้วต้นที่สิบสอง สิบสาม สิบหก ครับของคุณป้าตุ้มทองอยู่ไหนโอ้ อ๋อนี่นี่นี่เป็นไง ใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่ต้นนี้ที่บอกว่าเออเนี่ย เนี่ยเป็นตอลีลาชัดๆแต่ว่านั่นแหละไปเหอะนะครับเนี่ยสิบสอง สิบสาม สิบหกของคุณป้าตุ้มทองใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ของคุณแจง นะครับปะการังนะครับ อ่ากิ่งอ่ากิ่งปะการังต้นที่หนึ่งสามสี่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่นี่ นะครับของคุณแจงหูใหญ่ๆเลยเป็นไงนี่ของลงมานี่ในดินเยอะ นี่ในดินเยอะนะครับนี่ในดินเยอะนะครับนี่ ของร้อยตำรวจเอกชาตินะครับ อ่าต้นที่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นไม้ดำ อันนี้เป็นไม้ดำๆนะครับไม้ดำๆอย่างนี้นะครับนี่เห็นเลยนะครับ เป็นไม้ดำๆอย่างนี้นะครับนี่แต่ต้นมันเล็กเนาะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ชาติเขาเลือกต้นนี้นะฮะเนี่ยเลือกเลือกต้นนี้นะครับนี่ นะครับนี่ ต้นดำๆอย่างนี้มันดำนะดำทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับดำทั้งต้นเลย นะครับนี่ แล้วของคุณ วิศรุตานะครับสิบแปดต้นหกนิ้วนะครับวิศรุตานี่ นี่โอ้โห ไม้หกนิ้วของผมนี่เต็มเต็มเอาไปขึ้นแปดนิ้วเลยครับไม้พร้อมไม้พร้อมแบบให้ดอกนะครับดูดิสมบูรณ์ขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะครับไม่ใช่กระล้องกระแล้งนะครับนี่ ดูนี่ เสียบสองก็มีนะครับใส่ไปโลดนะครับอยากขายนะครับบางตัวอยากขายนี่ใส่ไปโลดนะครับนี่ แล้วก็คุณ พาพสิทธิ์นะครับ พสิทธิ์ซีเนี่ยครับปะการังต้นที่สิบห้าสิบเจ็ดส่วนนักกระถางนี่ ไออีกต้นหนึ่งมันมันมันไม่ใช่ปะการังนะมันเป็นเขาหินซ้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้สวยมากนี่ พริ้วเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแตกปะการังต้นนี้นะครับนี่สวยสวยใช้ได้ใช้ได้นะครับนี่ส่วนทั้งกระถาง ของคุณรัตดาตอลีลาต้นที่สิบเอ็ดนะครับนี่ นี่ต้นนี้โอ้โหบิดอย่างนี้ โอ้โห เวอร์วังอลังการตอลีลานี่มันถอนออกมาแล้วเวอร์มากเลยนะครับใช้ได้เลยของคุณวาทินีนะครับนี่ไม้ชุดที่ห้านะครับเดี๋ยวเดินทางพรุ่งนี้ต่อ นะครับนี่ชุดที่ห้านะครับนี่ของคุณวาทินีนะครับส่งทั้งกระถางเหมือนกัน นะครับก็มีมีเท่านี้มีเท่านี้นะครับที่นำเสนอในตอลีลาก็มีอีกนะนี่ยังไม่ได้ลงขายแล้วก็ เนี่ยครับตอลีลานะครับของลูกค้าท่านใดนะครับที่ลงใน list น่ะ ลงใน list มันหมดแล้วนะครับชุดที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับของลูกค้าท่านใดนะครับของลูกค้าท่านใดถ้ายังไม่ได้โอนตังก็รบกวนโอนตังให้ด้วยนะครับถ้าถ้าโอนตังแล้วนะครับตอลีลาของท่านผมหาไม่เจอจริงๆครับว่าของลูกค้าท่านใดทัก ทักมาบอกด้วยนะครับว่าส่งว่าให้ส่งนะครับถ้าโอนตังแล้วนะครับถ้าไม่โอนตังยังไม่ได้โอนตังก็ช่วยโอนตังให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่งสลิปมานะครับผมจะได้ส่งออกให้เพราะว่าไม้มันเยอะอะครับเดี๋ยวมันปนเดี๋ยวมันปนคุณวาทินีนี่ก็ปนไปรอบนึงแล้วนะครับไม้ปนไปผิดเจ้าต้องไปใหม่นะครับ เนี่ยครับชุดที่หนึ่งนะครับนี่สวยๆเลยชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ชุดที่ห้านะครับของลูกค้าท่านใดนะครับของลูกค้าท่านใดรบกวน รบกวนนะครับรบกวนทักมาบอกผมทีนะครับมันตกรอบมันอะไรถ้าลูกค้าโอนตังแล้วรบกวนทักมาบอกเลยครับโอนตังแล้วส่งให้ดูสลิปให้อะไรแล้วผมจะรีบจัดส่งให้เลยครับถ้ายังไม่ได้โอนตังมาก็รบกวนโอนตังมาให้ทีนะครับเพราะว่าผมจะได้จัดการจัดส่งให้นะครับ อ่ะ นะครับแล้วก็มีอะไรอีก มีมีมีอ่าแล้วก็ ใบด่าง ใบด่างนะครับใบด่างก็ยังมีชุดที่สิบเอ็ดนะครับชุดที่สิบเอ็ด แล้วก็ชุดที่เท่าไหร่ชุดที่สามนะครับแล้วก็ชุดที่หนึ่งนะครับเนี่ย หนึ่งสามสิบเอ็ดเนี่ยของลูกค้าท่านใดนะครับหนึ่ง สาม สิบเอ็ดของลูกค้าท่านใด นะครับเนี่ยเพราะในบินนะมันหมดแล้วนะครับในบินมันหมดแล้วชุดที่หนึ่งชุดที่สามชุดที่สิบเอ็ดนะครับในบินมันหมดแล้วนะครับก็ของลูกค้าท่านใดถ้าโอนตังเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่ได้จัดต้นไม้ส่งในชุดนี้นะครับช่วยรบกวนทักมาบอกทีนะครับว่าเออไม้ของฉันนะไม้ของพี่นะไม้ของหนูนะ ไม้ของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้รีบจัดส่งให้ถ้ายังไม่ได้โอนตังก็รบกวนโอนตังให้ทีครับจะได้จัดไม้ออกส่งนะครับเพราะมันวางอยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันปนเดี๋ยวมันปนกับเจ้าอื่นนะครับ อ่ะ แล้วก็อ่ะบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย เอา อ่ะ แล้วก็ บิ๊กเอาขอขอเมจิกหน่อยเดี๋ยวบางจะลงขายมาเมปากกาเมจิกสีแดงแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยครับก็ไม้จะทยอยส่งออกไปนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวแอดมินจะส่ง เดี๋ยวแอดมินจะส่งเลขพัสดุให้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งเลขพัสดุให้มาขายต้นนี้ขายขายไม้ซะหน่อยขายไม้ซะหน่อย นี่ ใหญ่ๆเลยนะครับกระถางหนึ่งปี๊บตอลีลาทรงสวยๆแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่หนึ่งนะครับนี่ต้นที่หนึ่งนี่ ไซส์กระถางหนึ่งปี๊บนะ แดงอุดมทรัพย์นะใหญ่ๆเต็มกระถางหนึ่งปิ๊บขอแปดร้อย นะครับไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับขอแค่แปดร้อยขอค่าส่งให้ผมหนึ่งร้อยบาท นะครับนี่ขอค่าส่งให้ผมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมอยากขายนะครับผมอยากขายเอาตังค์มาหมุนครับนี่ต้นที่หนึ่งนะครับขอแปดร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทใหญ่ๆเลยเป็นตอลีลานะต้นที่สองนี่ผมเคยขายพันหนึ่งนะเนี่ย อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้สีแดงสองชั้นบางดอกก็เป็นสามชั้นนะครับเนี่ย นะครับนี่ต้นที่สองนะครับเนี่ย ใหญ่มากเต็มกระถางหนึ่งปี๊บเลยนะเต็มเต็มนี่เป็นตอลีลานี่ตัดแต่งเรียบร้อยนี่ ดูนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่ นะครับขายแปดร้อย แปดร้อยเท่านั้นนะครับผมจะหมุนเงินผมจะเอาเงินไปหมุนนะครับผมจะใช้เงินทำต้นไม้ต่อนี่แหละก็ใช้วิธีนี้แหละก็ขายออกไปนะครับมาแล้วก็ขายไปนะครับทำใหม่แล้วก็ขายไปเลยเนี่ยขอแปดร้อยนะครับใหญ่ๆสวยๆนี่เป็นตอลีลาทรงสวยๆเนี่ย ขอแปดร้อย ขอค่าส่งให้ผมหนึ่งร้อยบาทนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะครับค่าส่งเกินแน่ๆนะครับเนี่ยต้นที่สามนี่ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ยกำลังมาเลยนี่เห็นไหมดู เห็นเห็นเลยนี่ตอลีลาเหมือนกันต้นที่สามนะครับนี่ นี่โขดนี่โอ้โหสุดยอดอ่ะ ดูความแน่นไม้เก่าไม่ใช่ไม้ใหม่นะครับนี่นี่ ต้นที่สามเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ซื้อได้เลยนะครับไม่มีราคานี้หายากแล้วนะครับหายากมาก แดงอุดมทรัพย์นะครับ ราคานี้โอ้โหซื้อไปเถอะนะครับ ก็ขายแปดร้อยนะครับขายแปดร้อยขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่งอ่ะต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่นี่ก็เหมือนกันครับนี่ต้นที่สี่นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับนี่ตรงนี้เป็นรอยตรงเป็นรอยแดดเผานะครับนี่เป็นรอยแดดเผาอันนี้ก็เป็นรอยหน่อยนึงนะครับแต่เป็นไม้เก๋าไม้ใหญ่นี่เต็มกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่ดู ความใหญ่โตโมโหลานนะครับนี่รอยแดดเผานะครับ ไม้เก๋าอ่ะไม่ได้ไม้ใหม่นะครับไม่ได้ไม้ใหม่เป็นไม้แบบโอ้โห โตสูงใหญ่มาเลยเนี่ย นะครับนี่ ขายแปดร้อยขอค่าส่งให้ผมร้อยหนึ่งมาใครจะรับเอาไปเลยนะครับเนี่ยจัดไปนะครับเนี่ยเอามาต้นขาวนี่ต้นขาวนี่เนื้อนวลเนี่ยต้นที่ห้าขายแม่งเลยนะครับอยู่นานแล้วเบื่อแล้วนะครับเนี่ย ขายแปดร้อยนี่ขายแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่งต้นนี้ไม่ต้องดูเยอะนะกระถางสองปี๊บใหญ่ๆนี่ขายแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่ง ขายไปก่อน นะครับ อ่ะต้นไหนอีกอยากขายต้นไหนนี่นี่นี่ ต้นนี้ก็ต้นนี้ใหญ่มาก นี่เป็นไม้เสียบใหม่เต็มกระถางปี๊บใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับนี่ อันนี้เป็นไม้แฟนซีนะหนึ่งสี สองสีสามสีสี่สีนี่ ใหญ่เต็มกระถางปี๊บใหญ่อย่างนี้นะครับใหญ่มากๆนะครับเนี่ย ต้นที่ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยคุยเพลินเดี๋ยวกลับไปดูใหม่ นะครับเนี่ย สองสามสี่ต้นที่ห้านี่ต้นที่ห้าใช่ไหม นี่ต้นที่ห้านะครับก็แปดร้อยผมขายราคานี้แหละ นะครับลูกค้าท่านใดชอบก็เอาไปใครจะเอาไปทำต่อใครจะอะไรก็บางโตก็ขายอย่างนี้แหละนะครับให้ลูกค้าไปทำต่อ นะครับต้นที่หกนะครับต้นที่หกอ่าต้นที่หก ขายแปดร้อยโอ้โหใหญ่อย่างนี้นะครับแปดร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ นี่ต้นที่เท่าไหร่นี่มันลงเป็นไม้ลายปี๊บนะช่างมันไม่ไปนี่ อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์อีกต้นหนึ่งใหญ่ๆเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าใหญ่มากเต็มกระถางปี๊บดูโขด นี่ผมเคยลงขายพันหนึ่งนะ นี่ แล้วก็ขายครั้งเดียวด้วยเพราะมันสวยมากก็เลยไม่ได้ขาย นะครับปล่อยไว้นะครับเนี่ยขายแปดร้อยต้นที่เจ็ดนะครับขายแปดร้อยนะครับ ขายแปดร้อยขอค่าส่ง หนึ่งร้อยนะครับเนี่ยสวยมากใหญ่มากนะครับต้นที่เจ็ดนะครับ ต้นที่แปดเนี่ยสวยมากใหญ่มากเนี่ย อันนี้เป็นลูกไม้อ่าอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ไม่ใช่ลูกไม้นี่เป็น เป็นแดงสุขใจหรืออะไรเนี่ยแหละหรือว่าเป็น เป็นอะไรตัวนี้นะผมจำไม่ได้นะครับเนี่ยน่าจะเป็นแดงสุขใจนะนี่ตอลีลา ยกสูงอย่างนี้เสียบเดียวนะครับตอญี่ปุ่นตัดสั้นนะครับต้นที่แปด โคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่อะนี่อยู่ในกระถางสามสิบเซนนะ เนี่ย นะครับเนี่ยขายแปดร้อยนะครับโคตรใหญ่อะนี่ดูกิ่งก้านใบนี่จัดๆเลยนะครับเนี่ยขายแปดร้อยขอค่าส่งก็ร้อยเดียวนะครับใครสนใจก็ทักทายมาขายง่ายๆอย่างนี้แหละ นะครับอยากขายก็ขายอ่ะบางทีลูกค้ามาซื้อที่ร้านไม่อยากนะไม่อยากขายก็ไม่ขายนี่ วันนั้นไม่ลงขายไม่อยากขายเพราะมันสวยมากเลยดูดิพร้อมมาก วันนี้ขายนะครับเจ็ดแปดต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้าเนี่ยขายเลยนะครับเนี่ยใหญ่มากเต็มกระถางปี๊บ โอ้โหลีลาโขดลีลาล่านี่ไม่ต้องพูดถึงแจ๋วเลย ครับแจ๋วมากนะครับเนี่ยต้นที่เก้านะครับขายแปดร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งเกินแน่ๆนะครับนี่อีกต้นหนึ่งนี่มันแจ๋วขนาดไหนนี่กระถางปี๊บใหญ่ๆเนี่ย ไม้ทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โหหาที่ไหนได้เนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย ดูดิ เบ้งเบ้งเลยนะครับโขดแต่ละโขดลากแต่ละลากนะครับนี่กระถางปี๊บนะครับเนี่ย นะครับต้นที่สิบ ขายแปดร้อยเนี่ยโอ้โหใหญ่ๆเลยสีอะไรเนี่ย นี่ดอกจำไม่ได้เนี่ยผมจำใบไม่ได้เนี่ย ครับสวยมากเนี่ยขายแปดร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ย เห็นไหมโอ้โหมันใหญ่อ่ะ ขายเลยขายโลดนะครับเนี่ย พอก่อนไหมเดี๋ยวขายมากเข้าเนื้อจัด เดี๋ยวไม่เหลือกำไรอ่ะพอก่อนพอก่อนนะครับ แหม่ นี่อ่ะสองพันไม่มีใครเอาสักทีเนี่ยสองพันขอค่าส่งสองร้อยเนี่ย มีอันนี้อีกมาขายมันให้หมดอืม สองปี๊บด้วยนะครับกิ่งสั้นนี่ได้แล้วดอกกำลังมานี่นี่นี่ ดอกกำลังมากิ่งสั้นๆนี่ต้นที่เท่าไหร่สิบหนึ่งใช่ไหมต้นที่สิบหนึ่งนี่ใหญ่ๆเลย นี่ ไม้ใหม่นะเสียบใหม่กิ่งยังไม่ได้แต่โขดแม่งกระถางสองปี๊บเนี่ย แน่นเลยนะครับขอแปดร้อยอยากขายแปดร้อย ขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทสั่งโลดนะครับนี่ดูดิแม่งโคตรใหญ่อะ ใหญ่ไหมใหญ่โคตรอะ เนี่ยเต็มกระถางสองปี๊บเนี่ยแต่กิ่งมันสั้นอยู่เพราะผมเพิ่งเสียบได้เนี่ยเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองเนี่ย นะครับเนี่ย สิบสองเนี่ยต้นที่สิบสอง ขอแปดร้อยขอค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับสิบสองอ่ะ เหลืองแสงทองต้นนี้ ขายยากนะไม่มีใครสั่งก็เนี่ยต้นที่สิบสามนี่ใหญ่ๆเลย lucky number ด้วยเนี่ย ขอแปดร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยใครสนใจทักมาเลยรับไปเลย นะครับ วันนี้ก็อยากขายนะครับเนี่ยอยากขายเลยนะครับใครชอบทักมานะครับเนี่ย เนี่ยรากแบแบอย่างงี้สี่พันไม่ขายขายสามพันเนี่ย ขอค่าส่งสามร้อยนี่ไซส์กระถางแปดสิบใหญ่ๆนี่ใครสนใจทักรับไปเลยนี่ทิ้งใบออกดอกแล้วนี่ดอกมาเต็มต้นเลยนี่เห็นไหมนี่ เนี่ยครับไม้แบบได้รอบมันมันทิ้งใบออกดอกเลยตามธรรมชาติเพราะไม้พวกนี้มันจะเลือก นะครับถ้าไม่สมบูรณ์เต็มที่ไม่สมบูรณ์จริงๆจะทิ้งใบออกดอกเพราะว่าได้ฤดูดอกมันจะทิ้งใบออกดอกเนี้ย เนี่ยรากแผ่ๆในกระถางแปดสิบเซนไม้คอมแพคไม้เตี้ยๆแบราก นะครับนี่ สามพันขอค่าส่งก็สามร้อยใครสนใจทักทายมา เนี่ยครับที่ผมบอกตะกี้ว่าไอ้พวกสี่ต้นพันอ่ะสี่ต้นพันมีเยอะเลยนี่ เต็มเลยแต่มันไม่ติดดอกเนี่ยใครจะรับนี่รับไปขายรับไปทำต่อรับไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีติดดอกบ้างแล้วอุ้มๆเนี่ยแต่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ย เนี่ย สี่ต้นพันเนี่ยขอค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยสวยๆเนี่ย นะครับบางโตคัดให้เลยรับรองไม่ผิดหวังเนี่ยเสียบเดียวตอญี่ปุ่นตัดสั้นเนี่ยสวยๆใหญ่ๆดูดินี่กิ่งก้านเพิ่งมาเนี่ยนี่ดูโหดๆเลยนี่มาเนี่ยเนี่ย สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยใครชอบนี่ทักมาเลยเดี๋ยวบางโตจัดให้ บางโตจัดให้เลยนะครับสี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่โอ้โหถูกแสนจะถูกเอาไปทำเลยเอาไปทำไปค้ากำไรไปหากำไรเอานะครับใครที่ต้องการหารายได้เสริมจัดเลยนะครับพวกนี้ไม้มันพร้อมพร้อมติดดอกพร้อมขายนะครับใครต้องการทักทายมานะครับ อ่ะมานี่ ห้าต้นห้าร้อยนี่ห้าต้นห้าร้อยนี่ไม้แฟนซีนี่ก็สวยๆใหญ่ๆนี่ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบเนี่ย นะครับเนี่ยใครต้องการเอาไปทำกำไรเอามาเลยสิบสองต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ใครชอบทักมาเลยเนี่ยครับนี่ไม้แน่นๆเต็มๆเนี่ยพร้อมให้ดอก นะครับใครต้องการเยอะหน่อยก็เท่าไหร่ ห้า หกสิบห้าต้นใช่ไหมผมให้หกสิบห้าต้นเลยอ่ะ หกสิบห้าต้นผมขอห้าพันขอค่าส่งก็ห้าร้อยนะครับเพราะว่าค่าส่งมันเกินร้อยอยู่แล้วไปชุดละร้อยทุกอย่างที่ส่งนี่จะส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์นะครับไม่ได้ส่งขนส่งอื่นยกเว้นต้นใหญ่หรือพวกปุ๋ยพวกยาพวกอะไรพวกนี้ พวกปุ๋ยพวกเครื่องปลูกพวกอะไรที่ไม่ต้องการความเร็วมากมายก็จะส่งนิ่มเอ็กเพรสหรือว่าต้นที่ใหญ่เกินกำลังของไปรษณีย์นะครับ แต่ถ้าพวกนี้จะส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์หมดบางโตออกค่าส่งที่ส่วนต่างให้ทุกเจ้าแหละเพราะมันได้เร็ววันสองวันถึงแล้วต้นไม้ไม่ไม่ไม่โทรมมากนะครับไปถึงนี่บาง บางที่นี่ส่งเย็นนี้พรุ่งนี้ถึงเลยบางที่ส่งเช้าหน่อยวันไหน วันไหนบิ๊กเขาส่งเร็วหน่อยก็คือส่งวันนี้ถึงวันนี้เลยนะครับไม้เร็วมาก อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์อ่ะรับประกันความเร็วได้เลยแล้วก็ไม้ไม่โทรมเร็วถึงถึงไวนะครับแต่ราคามันก็แพงแต่ว่าผมก็เก็บเท่านี้แหละนะครับที่เหลือบางโตก็จะจัดสรรออกให้นะครับออกให้เจ้าหนึ่งสามสิบสี่สิบบาทก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ออกไปนะครับไม้ไปถึงลูกค้าก็แบ่งปันกันไปนะครับอ่า ใครชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมามีเยอะมีเยอะเนี่ยครับไม้ อ่าไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ยังมีอีกเจ็ดเจ็ดเจ็ดต้นใช่ไหมเจ็ดต้นเจ็ดต้นก็ขอ สองพัน ขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับเนี่ยเจ็ดต้นขอ สองพัน เนี่ยต้นที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วกันเนี่ย เนี่ยดูดิเหลืองราชันเนี่ยนะครับ อยู่ในตออาราบิคัมเนี่ยแปดร้อยขอค่าส่งหกสิบบาทเนี่ย นะครับท่านใดสนใจทักทายมาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ